สวัสดีครับพี่น้องครับผม มาเบิ่งเจ้า ครับผม พี่ใหญ่นะครับ อายุอานามมากกว่ายี่สิบปีพี่น้อง เรื่องการทำงานของผมนะครับผม วันนี้ได้รับภารกิจนะฮะได้รับภารกิจเอาแผ่นเหล็กลงครับผมเพื่อที่จะปูทางนะครับ เพื่อที่จะทำถนนเข้าไปข้างในนะครับผมปูถนนเข้าไปให้รถเครนเขายืนนะครับ พี่ใหญ่รับผิดชอบนะครับผมรับผิดชอบหน้าที่นี้นะฮะสำหรับผม ผมปูทางไว้เดี๋ยวผมเฮ็ดทางไว้เรียบร้อยแล้วครับ พี่ใหญ่รับหน้าที่ปูนะครับผม <laughs> น้องคนเล็กเอาไม่อยู่นะครับเอาไปได้ <laughs> หนักเกินนะครับ เบิ่งว่าจะเอาลงไหนครับผมพื้นที่มันแคบนะครับ พื้นที่มันแคบพี่ใหญ่จะเอาลงยังไงนะครับ หาเหลี่ยมหาไล่แหละพี่น้อง แผ่นเหล็กไหมบ่ฮู้ว่ามีรูบ่มีรูนะครับผม ถ้ามีรูก็สามารถเกี่ยวได้นะครับ ใช้ตะขอได้แต่ถ้าบ่มีหูต้องซัดลงหรอครับ หมุนแผ่นเหล็กหาเหลี่ยมหาไล่นะครับผม อ่าแล้วก็หาเหลี่ยมรถหาเหลี่ยมเหล็กนะครับ หาเหลี่ยม หาเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วก็ดึงนะพี่น้องมานี่ ดึงลงนะครับแสดงว่าแผ่นเหล็กว่ามีรูนะครับผมต้องไหนมาเจาะเอาอ่าต้องหนางานต้องเจาะเอา ดึงมา ต้องระวังทุกอย่างครับผมฝั่งนู้นรั้วนะครับผมฝั่งนี้ก็รั้วอ่ามีตัวหน่อยทั้งนี้พร้อมนะครับ ข้างหลังรถก็เป็นตัวเองนะครับผมต้องระมัดระวังนะฮะ ตอนหัดรถหัดล่าผมก็หัดรุ่นนี้แหละครับผมมักไฟนะครับโกเบโก้มักไฟนะฮะ แต่เป็นของเขามาสู้หัดรุ่นสามครับผมคอนโทรลยาวนะฮะไอ้คอนโทรลสัตว์นะครับ อายุอานามประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งนะครับ วิธีการเพิ่นเอาลง เราจะเอาลงรูปแบบไหนสงสัยเคลียร์ลงเหรอครับเนี่ย อ๋อแผ่นเหล็กมีรูอยู่ แผ่นเหล็กมีรูนะครับผม เรียบร้อยสามแผ่นครับ เหลือบนรถเยอะแยะผมน่าจะลงสไตล์เดียวกันหมดแล้วครับเนี่ยเพราะว่ารถเทเลอร์มันถอยเสียบอะไรนะครับ อ่าสุดท้ายนี่มักก็ไลค์แชร์ก็แชร์ครับผมถูกอกถูกใจสับกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ ลำล่าไปด้วยพร้อมพี่ใหญ่ครับผม พร้อมเจ้าคุณปู่เลยนะครับสวัสดีครับ